เขามาจากตอนแรก3เขาเพิ่มให้อีก1คันครับ
โหอันนี้ชื่อสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้คือ ATV
เคไลออนค่ะ
K Lion
ค่ะ
อันนี้คือเป็นบริษัทที่ปล่อย ATV โดยตรง
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอด แน่นอนมากอลังการจริงคือ
เอามาเพิ่มให้คันหนึ่งค่ะ ตอนแรก request ไว้3คันก็เลยเพิ่มเป็นคัน700มาให้ค่ะ
ครับ อันโอ้โห
เป็นคันใหญ่
อันนี้ขอโทษให้ยืมหรือให้ถาวรเฮ้ยจริงเหรอ
ให้ถาวร
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
อันนี้แต่ผมจะเอาไปลงให้ทหารใช้แบบทุลักทุเลเลยนะได้เลยนะ
ได้ค่ะได้เลย
ให้เลยเหรอ
ให้เลยค่ะแต่ทีนี้ถ้าทางคุณกันต้องการเพิ่มอีกก็แจ้งทางเราได้เลยนะคะ
เฮ้ย ขอบคุณมากจริงเหรอเนี่ย ผมอึ้งเลยนะตอนแรกอีบอกว่าเขาจะเอารถมาให้ตอนแรกคิดจากใจนึกว่าเอามาให้ใช้ให้ยืมอันนี้ให้เลยอ่ะ
ค่ะ
ให้จริงนะ
ให้จริงค่ะ
เฮ้ยผมถามอันนี้คันกี่ตังค์
หลายอยู่ค่ะ ก็อย่างคันนี้ก็300อยู่ที่ 159,000ค่ะ
ฮะ
คันนี้67,000คันถัดไป
60,000 100,000
ใช่ค่ะ
แสนเท่าไหร่นะ
159,000
150,000อันนี้ 60,000
ค่ะอันนั้น99,000
อันนี้ 90,000 อันนี้
อันนู้น339,000
ค่ะ
339,000เฮ้ยนี่600,000 700,000แล้วนะให้จริงเหรอ
ให้จริงค่ะ
เฮ้ย
คือทางผู้บริหารเราก็เหมือน พร้อมสนับสนุนทางทีมงานคุณกันด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก
เพราะว่า
ผมขนลุกเลย
เราเดินทางมาจากสมุทรปราการเลย ก็คือเดินทางแต่เมื่อคืนใช่
สมุทรปราการ
ค่ะ ก็ลากยาวมา10 ชั่วโมงเนี่ย
สุดยอดมากเลยอ่ะอันนี้ผมถามนิดนึงเห็นจากช่องทางไหน
เพจคุณกันเลยค่ะ
เพจผมเองเลย
ใช่
โอ้อมรินทร์ด้วยโอ้ขอบคุณมากนะ ชื่นชมมากขอบคุณจริงๆเอาให้ซูมแบรนด์เลยซูมโลโก้เขาซูมซูม ซูมเลยซูมเลยเฮ้ยทุกคน ของจริงว่ะคนนี้ของแท้ สุดยอด หมื่นนี่คนดูอยู่หมื่นกว่านะเอามาเฮ้ยทุกคน ซูม ดูนี่ ให้ฟรี4คัน ทุกคนช่วยกันแชร์ไปให้กำลังใจคนที่เขาช่วย4คันนะ อันนี้150,000
159,000
150,000อ่ะคันนี้ 150,000
อันนี้
คันนี้ 60,000 กว่า
67,000ค่ะ
67,000 อันนี้
99,000
99,000
แล้วก็คัน700จะเป็น339,000 บาท
330,000แม่เจ้า เท่าไหร่วะเนี่ยทุกคน โคตรโหดอันนี้ถ้าผมเอาลงเทส ตรงนี้เลยได้ไหม
ได้ค่ะ
มีเวลาเราไปด้วยกันได้ใช่ไหมผมจะคือจะมี
ได้
อย่างนี้คือจุดตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะเอาไปลงที่ทางอุบล
ค่ะ
หรืออาจจะแบ่งรถบางส่วนไว้ที่นี่แล้วก็เอาทางนู้นไปที่อุบล
อืม
นะ แล้วแต่หน้างานคือตอนนี้ปัญหาคือถนนด้านในอ่ะมันเละเลย
ค่ะ
มันเละเลยคือรถใหญ่เนี่ยไปไม่ได้ มอเตอร์ไซค์อย่างนี้นี่ปกติเขาจะใช้เวฟปีศาจด้านใน
อ่า
ไปไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ต้องออกมาเอากับข้าว20กิโล ออกมาเอาทุก4วันซึ่งผมเคยนั่ง ATV ของมีคนเขาเอามาช่วย นั่งเข้าไปแล้วมันไปได้ผมก็เลยคิดว่า
อืม
ATV คือตอบโจทย์ให้ทหารแต่ละฐานขับออกมาก่อนระหว่างรอที่ถนนเสร็จ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งคือขึ้นเขาปกติเขาจะเดินเท้า3ชั่วโมง แบกของประมาณ50โล
อืม
เดินไปด้วย ผมว่า ATV ก็ตอบโจทย์อยู่ดี
ค่ะ
แต่ผมเจอของจริงนะเนี่ยสุดยอดเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวเราขับเข้าไปดูด้านในฐานด้วยกัน
ได้ค่ะได้
ได้นะ ถ้าเอารถ
เดี๋ยวต้องขับไปเติมน้ำมันกันก่อน
อ๋อขับเติมมัน
น้ำมันเขาไม่ได้สำรองมาเยอะ
อ๋อโอเค ได้อยู่นะ โหยโคตรแรงเลยอะ หรือว่าเรายังไม่ค่อยรู้เส้นก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวหาที่ถ่ายรูปก่อน เก็บให้เก็บฝั่งนี้มาหน่อยให้เห็นรถหน่อย โอเค ไป